สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ <laughs> เราอยู่กันที่สนามของ โชคชัย4ครับ โค้ชโอ๊ตเลวัตครับ ทีมงานของโค้ชโอ๊ตเลวัตครับ นะฮะถือว่า <laughs> อดีตทีมชาติไทยครับ ฝั่งซ้ายคือใครเนาะฝั่งซ้าย
นะครับ พี่นนท์ครับ
นน
ทัศน์ครับ
ทักโค้ชโอ๊ตเลวัตครับ
ใช่ครับนนทัศน์โอ๊ตครับอันนี้โอ๊ตเอง
3-2ครับ ด้านขวาครับ โอ้โห ไม่ง่ายแล้วครับ
ดีทัศน์ทำดีมากทัศน์
ทัศน์นะฝั่งขวามือแล้วก็โค้ชโอ๊ตแล้วก็นนท์ครับฝั่งซ้ายนะ นนท์เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นตัวทำหลักครับทัศน์อยู่ฝั่งขวาแล้วก็ โค้ชโอ๊ตเลวัตครับสวัสดีครับ นะฮะ วันนี้ เอาประสบการณ์ระดับทีมชาติครับมาใช้เลย แต้มอยู่ที่4-2ครับ ด้านขวาครับ นี่ฮะ เตะไวมากๆครับ โอ้โห โจเนี่ยเป็นตัวรับแหละครับ ดูครับ กระโดดเสิร์ฟจากท้ายคอร์ตครับ เปิดแล้วครับ โอ้โห ถือว่าสุดแล้วครับ ลูกเสิร์ฟครับวันนี้ ค่ายของราชวิถี โดน ลำตัวของนนท์ครับ แต้มอยู่ที่ 3-4 กระโดดมาอีกแล้ว โอทัศน์ เกือบไปแล้ว โอ้โห
ดีแล้วทัศน์ มันมากันทัศน์นี่แหละ
เนี่ย
ไปดูข้อมูลก่อนไหมมีวิดีโออาทิตย์ก่อน ว่าทัศน์เหรอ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 
วันนี้ แต้มอยู่ที่4-3ครับ
เฮ้ย
เปิดได้ขวาครับ ถือว่าเกมเตะล็อกได้ดีครับ ค่ายของราชวิถี แต้มอยู่3-4ครับ โค้ชโอ๊ตโอ้ย โอ้หลุดเหมือนกันครับกับแปรขวาเมื่อสักครู่ครับ โอ้ใครนะที่กระโดดคนนั้น ชื่อลืมชื่ออะไร โอ้ลุง โอ้ลุงนี่กระโดดดีมากครับ 4 เท่าครับโอ้เกมเสิร์ฟของลุงวันนี้ ด้วยความฟิตครับโค้ชโอ๊ตฮะไปไหนอะโอ้นนท์ โอ้โห คือจังหวะพื้นที่มันแคบนี่คือการ control ตะกร้อค่อนข้างที่จะลำบากเลยครับ โค้ชโอ๊ตครับจังหวะเมื่อสักครู่ โดนเกมเสิร์ฟของลุง ราชวิถีไปแล้วเลยครับ แล้วก็แต้ม
เสียงคุ้นๆด้วย
อยู่ที่5-4ครับมาครับลุง เบียดมาแล้วครับ โอ้โหได้แต่ยืนมองเลยครับ โอ้ถือว่ายืน3นี่ถือมันจะเต็มแล้วนะแต่ไม่เต็มครับ โอ้วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องเอาประสบการณ์ระดับทีมชาติเข้ามาช่วยเลยครับ กับเกมรับ ตอนนี้ให้ทัดยืนอยู่ริมซ้ายแล้วครับสำหรับโค้ชโอ๊ต และให้นนท์ยืนอยู่ริมขวา6-4ครับมาแล้วครับลุงโอ้ย มาเป็นพายุครับ โอ้โห คือจังหวะแบบนี้นี่เราต้องยกเครดิตกับจังหวะเกมเตะให้ลุงเลยนะครับ โอ้มีความชัดเจนแล้วก็ ความแข็งแกร่งจริงๆครับสำหรับลุงครับ
ช่วงนี้เขากำลังมาช่วงนี้เขากำลังมา
โอ้ฮอตจริงๆกับเสิร์ฟท้ายคอร์ดแบบนี้ โอ้สภาพพละกำลังร่างกายค่อนข้างที่จะลอยครับลุง ดูไกลๆฮะลุงฮะ โอ้โห มาแล้วครับโค้ชคนนี้
เสิร์ฟดีบักกั้งคักเดียวนี่บับบับบับเนาะ ขามไปนี่คือเลยดูบนเลย
โอ้โห แล้วมาดูท้ายคอร์ดแบบนี้ และมาดูท้ายคอร์ดแบบนี้
ใช่ครับมาดูครับ อันนี้แค่วอร์ม
จะบ้าครับโอ้โหบ้าแล้วครับ
เฮียดี
คือพูดง่ายๆว่าเราเคยเห็นแต่มินตาจีเตะนะ แต่มาดูลุงแล้วก็ไม่เป็นสองรองมินตาจีเลย เล่นเอาโค้ชโอ๊ตเลวัตไปไม่เป็นแล้วครับ ลุงครับ
ดีถ้าเจอมินา
แล้วก็อนาโตมีร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก แต้มอยู่ที่7-4ครับลุงไปแล้วครับโอ้ยเปิดด้านซ้ายครับนนท์ โจควบคุมจังหวะได้แล้วไปเลยครับ คือไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ
ลุงราชวิถีครับ คุณซื้ออย่างครับ
ลุง
ลุงราชวิถีครับ
โทรศัพท์พี่
จำชื่อไว้เลยครับ
โอ้โหต้องยอมเขาจริงๆ
คนที่บ่เคยผ่านในโทรทัศน์
กระโดด5 ครั้งได้5แต้มครับ
ผ่านแต่ในโทรศัพท์
ต้องยอมเขาเลยครับวันนี้ กับร่างกายที่ค่อนข้างที่จะบอกว่า 100% มากๆ แล้วก็แต้ม 8-4 ครับห่างกันเยอะเลยไปดิโอ้ย
คนนี้ไม่ผ่านทีวีแต่ผ่านแต่โทรศัพท์
โอ้ย คือคุ้มทุนเลยนะครับ
48
เอาละโค้ชอัดขอโอ้ โอ้ เกมที่ท่านผู้ชมกำลังชมครับ ลุงและโจ้ครับราชวิถีเจอกับนนท์ นะฮะ เจอกับนนทักแล้วก็โค้ชโอ๊ตเลวัตครับยืนอยู่ตรงกลางครับ เสิร์ฟฟรีสไตล์กระโดดได้ด้วยนะฮะซึ่งต้องบอกว่า ไม่ค่อยได้เห็นในฝีเท้าของคนไทยในเวทของตะกร้อเดิมพันนะครับแต่วันนี้เรานำเสนอนะฮะ แต้มอยู่ที่4-8ครับโค้ชโอ๊ต ไม่กระโดดครับซ้ายของโจ้ ลุงไปแล้วครับโอ้ย หลังจากไปที่สนามพม่ามาเนี่ย ต้องบอกว่าโจ้เนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ มีความฟิตเยอะเลยครับ แล้วก็มาดูกันกระโดดของลุงครับ กระโดดต่อหน้าต่อตาเลยเอาละฮะโค้ชโอ๊ต
เอาละครับอานนท์ เรียบร้อย
โอ้ อานนท์ครับ
มาดูครับเกมรับ
แต้มอยู่ที่4-8ครับอยู่ที่นนท์อีกแล้ว โอ้ยด้านขวาเหมือนกันนะ คือประสบการณ์นนท์แล้วก็ทางด้านโค้ชโอ๊ตเนี่ยก็ต้องอาศัยโค้ชโอ๊ตเลยครับ แล้วการยืนจะ3คนในเกมเสิร์ฟของ ลุงเนี่ยเริ่มที่จะเจาะจังหวะเกมรับได้เหมือนกันกับช่วงต้นเกมครับ แต่ในสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ฮะ ค่ายนี้ โอ้โห วันนี้เราอยู่กันที่สนามโชคชัย4นะครับกับช่อง YouTube ตะกร้อ Official และเพจบางกอกตะกร้อ Official ครับมาดูคู่นี้กัน ถือว่า คุ้มจังหวะครับกับการชม แต้มอยู่ที่5-8ครับ นนท์เลือกกดดันที่ไกล โจหลุดเลยครับด้านซ้ายอีกแล้วครับโจ โอ้ด้านซ้ายนี่เริ่มที่จะเป็นปัญหากับเกมรับเลยครับ โอ้ความธรรมชาติของโจเริ่มหายไปแล้วครับเกมรับ
เสิร์ฟได้แต่ว่ารับไม่ได้ก็เอาละ
<laughs> เอาเลยครับเบอร์9อย่างโจ้ครับ6-8ครับห่างกันที่2แต้มครับนนท์ เริ่มกดดันที่โจขวาครับไปไหนฮะ แต่ความบ้าดีเดือดของ ลุงเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ความสามารถของเขาเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆ เฉพาะยืนเสิร์ฟเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยแล้วครับกระโดดด้วยครับ มาฮะโอ้ย หลุดไปแล้วเลยครับ โอ้โหจังหวะกระโดดเสิร์ฟแบบนี้ โอ้โห โอ้ย
ยากแล้ว ตามไปครับยาก
โอ้โหแล้วต้องบอกว่ารสชาติแบบนี้นี่เค็มมากๆเลยครับ โอ้ถ้าไม่ฟิตจริงๆทำไม่ได้นะ กับ option แบบนี้การกระโดดเสิร์ฟท้ายคอร์ตแบบนี้ เราเห็นเฉพาะมินตาจีครับเรามาดูเกมเสิร์ฟของ
ไทยบ้างเนาะ
คนไทยมากนะครูก้อง
ไทยบ้านเฮาความเลย ไทยอีสานนี่ ดูชัดๆครับมุมนี้
โอ้
96ครับ
แต้มอยู่ที่ 9-6ไม่ต้องพูดครับมาโอ้ย
เสิร์ฟ พอเปลี่ยนมุมให้เบิ่งแล้วก็บ่ขาม
<laughs> เอาเลยครับ จะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเรามาช่วยลุ้นกัน แต้มอยู่ที่6-9ครับอานนท์ จีกดดันที่ด้านซ้ายอีกแล้วครับ เนี่ยโรยไปไหนฮะ โอ้เลยก็ คือลุงนี่วันนี้นี่โชว์ฟอร์มได้ อาจจะไม่ 100% นะแต่ถือว่าความฟิตของเขาเนี่ยต้องยอมรับแอดมินบอกได้เลยว่าต้องยอมรับจริงๆว่าฟิตมากๆแต่จะถึงขนาดไหนต้องมาครับต้องมาลุ้นกัน 9-6 ครับลุงรัชวิภาเอาเลยฮะนนท์ โอ้รับด้วยเข่าเลยฮะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าทีมงานของ โค้ชโอ๊ตเลวัตอดีตทีมชาติไทยนี่ก็ถือว่าเกมรับนี่ค่อนข้างที่จะลงตัวเหมือนกันเอาเลยครับ แต้มอยู่ที่6-9มาแล้ว หลุดอีกแล้วครับ ด้านซ้ายของโจ้ครับ เป็นจังหวะที่2อีกแล้วครับกับเกมรับทางด้านเท้าซ้ายของโจ้ โอ้โหแล้วก็ 7-9 ครับ จังหวะครับ แต้มอยู่ที่7-9ครับอานนท์ โอ้โห เรามาดูลุงอีกครั้งหนึ่งครับโมเมนตัมตอนนี้เนี่ยนะจะอยู่ที่ราชวิถีเลยครับ ลุงและโจ้ <laughs> ผิวดำเมี่ยมครับ
ดูมุมนี้ชัดๆกันนะ
ต้องดูนะครูก้องมัน หรูหรามากเลยการกระโดดของเขา
ร่างกายโคตรสุดเลย
9-7ครับลุงไปแล้วครับโอ้
ถ้าลงก็ไม่ต้อ
คือ7-9ยังอยู่ช่วงแบบแต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันเลยนะแอดมินบอกได้เลยว่าไม่ห่างมากนะครับห่างกันที่2แต้ม ทีมงานของโค้ชโอ๊ตก็สามารถที่จะกลับมาแต้ม9เท่าได้เหมือนกันมาดูเกมรับเกมนี้ครับมาด้านขวาของโจ้ครับ เดินเครื่องมาแล้วลุงนี่ฮะ คือเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับสำหรับ
ไอ้เหี้ยจอนไล่บังไฟ ไอ้เหี้ยอะไรโดนลูกคู่เลย
โอ้สุดๆครับ
บอกพี่มึงบอก
7-9
แอคเทวดา
กระโดดเซิร์ฟ
180ต้องมีแน่บอก
นี่ฮะโอ้โห
เอาแซงนั่น กูเป็นผู้นี้ เอาวันนี้ผมได้ราคาสม
9-7ครับ ลุงเริ่มที่จะเปิดได้เลยครับมาฮะ คือความฟิตเนี่ย ถือว่าฟิตมากๆเลยครับ ความฟิตของลุง แต่ต้องยืนเราต้องดูระยะ ยาวๆอีกครั้งหนึ่งเลยครับว่าสภาพร่างกายของลุงจะถึงตรงไหน ฟิตต่อเนื่องหรือไม่ มาฮะโอ้ ยิ่งกระโดดยิ่งเหนื่อยครับสำหรับลุง เริ่มที่จะเหนื่อยเหมือนกันครับกับเกมกระโดด โค้ชโอ๊ตเลวัตเนี่ยต้องพยายามที่จะหาจังหวะไอเดียกับเกมเสิร์ฟเหมือนกันเลยครับ7-9โค้ชโอ๊ตครับด้านขวาของโจ้ นี่ฮะลุง โอ้โห ชิงเตะยิ่งได้ใจจริง วันนี้ฮะฮอตครับพ่อค้าขายรองเท้า
จับตรงหาหมด
<laughs>
โอ้จานบอกเสื้อเหลืองหน่อยจานบอกเสื้อเหลืองหน่อย
9-7ครับโจ โอ้โหคือห่างกันที่2แต้มเนี่ยก็ที่ ก็อยู่ในช่วงแบบอึดอัดเหมือนกันนะครับ มาดูของเกมเสิร์ฟของนนท์ครับ7-9โอ้โห คือคนไทยเนี่ยต้องบอกว่าในเหลี่ยมนี้นี่ไม่ค่อยถนัดนะ แต่ก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกัน
ช้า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 
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟนี้ครับ9-7นี่ฮะโอ้ 10ครับ ยิงกระโดดยิงได้ใจฮะ เดี๋ยว เอาแรงมาจากไหนเนี่ยเอาแรงมาจากไหน
แบกแก๊สครับแบกแก๊สแรงแบกแก๊ส
แบกแก๊ส คนส่งแก๊สครับ ลุงราชวิถีลุงเลโจ โอ้สายแบกจริงๆฮะ แล้วก็10-7ครับ สกอร์อยู่ที่10-7เกมเสิร์ฟไม่เสิร์ฟธรรมดาครับ กระโดดแทบจับทุกลูก
ข้ามไปเขาก็ตายแล้วลุงเอ้ย
แต้มอยู่ที่10-7ครับให้พื้นที่กระโดดด้วย โอ้โห คือเหนื่อยนะแอดมินบอกเลยว่า ถ้าไม่ฟิตจริงๆทำไม่ได้นะกับ option นี้ โอ้ คุณสวัสดีครับ แต้มอยู่ที่7-10ครับ มาดูเกมเสิร์ฟว่าจะกดเนี่ยซ้ายอีกแล้วครับเริ่มมีอาการแล้วครับจังหวะ โอ้โห เกมรับทางด้านเท้าซ้ายของโจ้นี่เริ่มที่จะมีอาการ ทุกๆครั้งครับที่เสิร์ฟมาแบบนี้ แล้วประสบการณ์กับเมียนมามาใหม่ๆเลยนะโจ้ เกือบไปแล้วครับ ทางด้านเท้าซ้ายของโจ้ ดูฮะหายใจ17เข็มมากโอ้ย โอ้ จังหวะนี้เข้มมากๆเลยครับ กระโดด ทุกลูกเลยครับ โอ้ เดี๋ยวจะถามว่าทำงานอะไรแล้วจะถามว่าทำงานส่งแก๊สเหรอ
เลี้ยงไก่
เขาทำงานอะไรครับทำงานส่งแก๊สใช่ไหม
แม่นครับ
ทำงานส่งแก๊สด้วย
เปิดร้านครับเปิดร้านเสีย
เจ้าของร้านแก๊สเลยฮะ โอ้โหนนท์ครับ โอ้โหเจ้าของร้านแก๊สครับ แล้วกล้ามเนื้ออนาโตมีนี่แน่นปึ๊กเลยอะ ลุง โอ้แข็งแรงมากๆ
มันมีค่าเท่ากันเชื่อผมหยิบไว้ ทีเดียวเลย
7-11ครับ โครส เนี่ยซ้ายอีกแล้วครับโอ้จังหวะนี้เป็นลูกที่3แล้วครับ โอ้โหกับฟอร์มเกมรับของโจ้ครับวันนี้ ไปตอนไหนได้ตอนนั้นเนี่ยแต้มทางด้านเท้าซ้ายของโจ้ โอ้ยเปิดเท้าซ้ายนี่เริ่มมีปัญหาอีกแล้วครับ8-11ครับ 8-11ครับ เนี่ย โจดึงขึ้นแล้วครับ แต่อย่าลืมนะห่างกันที่ ประมาณ4แต้มนี่ก็ 11-7 หรือ 11-8
11-8 ครับ
11-8
มาดูครับ
ถ้ากระโดดไม่ข้ามสัก2ลูกนี่ก็ถือว่ากดดันได้เหมือนกันสวัสดีครับโทษครับ นี่ฮะโอ้ยโค้ชโอ๊ตครับ
ล้นมาไม่ถึง
นี่ฮะโจ้
แบบนี้
โอ้โห
นี่ฮะ
โอ้ย โอ้โหโจได้แต้มมองครับ
รอแล้วครับแต่ว่าเตะออกครับ
โอ้ค่ายนี้ ราชวิถี มันจะรออยู่แล้วครับกับเกมเตะเมื่อสักครู่
ยกง่ามเลยดิเนาะยิงแฮมเนาะ
โอ้สวยแล้วสวยแล้ว
ดูเกมรับครับ
แต้มอยู่ที่8-11ครับ โอ้ หลุดอีกแล้วครับโจ้
ไม่ต้องหนีเลยหน้าขวาตัวเดียวครับขวายาวขวายาวครับโอ้ดูครับ
โจ้หลุดอีกแล้วครับเป็นจังหวะที่4แล้ว นับแต้มได้เลยครับนับจังหวะนี้ได้เลยครับสำหรับโจ้ เท้าซ้ายนี่หลุดประมาณ3รอบเต็มๆครับ แล้วก็โดน การเปิดด้วยเข่าหลุดไปครับสำหรับโจ้ แล้วต้องบอกว่าเกมเสิร์ฟของโค้ชโอ๊ตประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย วันนี้นำมาใช้ถือว่าใช้ได้ครับ91มาดูใหม่ครับ มาดูใหม่ มาดูใหม่ฮะ
อยู่ อยู่นี่แหละ
11-9ครับ ลุงรัฐวิถีโอ้ คือยิ่งกระโดดยิ่งเหนื่อยนะแอดมินนี่คือในความจริงๆเนี่ยคือยิ่งกระโดดยิ่งเหนื่อยนะ
เอาละ ถ้าฝั่งนู้นเสิร์ฟข้ามมายาวๆเรื่อยๆมีโอกาสครับ
โอ้โหยิ่งกระโดดยิ่งเหนื่อยแล้วก็ยิ่งหมดแรงนะ
ถ้าเริ่มตันปุ๊บนะพี่เนาะ
ใช่ แล้วก็วันนี้ในเกมเสิร์ฟของโค้ชโอ๊ตนี่เริ่มที่จะกดดันได้เลยนะครับ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่9-11ห่างกันที่2แต้มนี่ฮะ โอ้โหสุดไหนฮะ นี่ฮะ
ลุงโยนลูกไปหน้าไปนะ
เดี๋ยวเอาต้องโยนลูกไปหน้าใช่ไหม
ไม่
ดูก่อน 11-9ครับลุง
ได้แต้มแล้วลูกนี้
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอาละครับ
คือการกระโดดเนี่ยแอดมินบอกได้เลยว่า มันเหมือน
ข้ามมันก็ดีพี่
มีแง่บวกทั้งมีแง่ลบอยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
ถ้าฟิตพอถ้าข้ามพอก็พอไปได้แต่ถ้าตันแบบนี้ก็ยุ่งเลย เนี่ยซ้ายอีกแล้วครับ
โอ้ยเรียบร้อยครับ
ซ้ายอีกแล้วครับซ้ายผ่านตลอดของโจ้อีกแล้วครับ
พายมาข้ามมามีโอกาสลุ้นตลอดครับ
เป็นลูกที่4แล้วครับสำหรับโจ้วันนี้ 4 ครั้งซ้อนครับกับเกมรับทางด้านเท้าซ้ายครับโอ้แล้วก็อานนท์เนี่ย
นี้ต้องบอกว่าตัวรุกหลุดเยอะ คือหลุดแต้มสำคัญ
กดดันทางด้านเท้าซ้ายของโจ้ได้ดีเลย
โจ้ครับหลุดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่ายังไม่เสียหายนะฮะ
โอ้โห
3-2 ต่อ 3-2
ต้องคุยฮะ ต้องคุยครับโจ้ คือเท้าซ้ายของโจ้เริ่มมีปัญหาแล้วครับ
รับต่อ 3-2 รับต่อ 3-2
จากจะขึ้นแท่น12กลับมาโดน2คะแนนติดเลยครับ 10-11
เอาเลย10-11
ดีไหมดีไหมขอติ๊บด้วยขอติ๊บด้วย
อานนท์จะเลือกเสิร์ฟไปไหนครับ
10-11 ครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟของอานนท์อีกครั้งหนึ่ง เท้าซ้ายหรือเปล่าโอ้ย มาเป็นช่องอีกแล้วครับ
ต้องกัดฟันเสิร์ฟแล้ว
และก็สิ่งสำคัญคือเกมเสิร์ฟในช่วงปลายเกมที่กดดันแบบนี้ ของลุงเริ่มมีปัญหากับการข้ามแล้วครับ ขอพื้นที่ครับขอพื้นที่
มันใจมันใจพี่อัดไปอัดไป
ไปไหมครับลูกนี้ ไปจริงๆด้วยฮะโค้ชโอ๊ต
แบบนี้เกี่ยว
เอาเลย
มันปลายเกมอีกแล้วครับพี่น้องนะ
โอ้โหนี่ก็คือต้องบอกว่า
แบบนี้เนี่ย
เป็นสิ่งที่เริ่มที่จะเป็นห่วงของทีมงานราชวิถีแล้วครับ โดยเฉพาะเกมรับทางด้านเท้าซ้ายช่องกลางระหว่างเท้าซ้ายเท้าขวาของโจแล้วก็ ลุงนะครับ
มาดูครับ
แล้วก็อานนท์เริ่มที่จะกดดันเกมเสิร์ฟด้วยไอเดียเหลือเกิน
หัวใจมาแล้วครับ อานนท์เปิดข้างไหม
10-11 เท้าซ้ายเลยฮะ
ยกเข้าไปลุง ไหนครับ
เท้าซ้ายหลุดเป็นประจำครับจากด้านโจ้ โอ้โห
สำคัญมากนะครับ
แต่เกมเสิร์ฟเริ่มที่จะไม่กดดันแล้วครับ เกมเสิร์ฟของลุง3แต้มครับที่ยังไม่ข้ามเลย เอาละฮะหายใจลึกๆครับ วัดครับจังหวะนี้11-10เนี่ย
ข้ามไปโดน
โอ้ยโค้ชโอ๊ตครับเก็บไว้หมดแล้วครับ
เรียบร้อย
อานนท์เนี่ย โอ้น้ำหนักประสิทธิภาพความแรงของทิศทางตะกร้อเนี่ยเริ่มที่จะไม่มีแล้วครับลุง
ถ้าไม่มีจริงนะ
โอ้ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณไปยังสนามโชคชัย4ขอบคุณไปยังทางด้านของ โปรโมเตอร์ สนามโชคชัย4เลยนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิก
โอ้เสิร์ฟข้ามมาโอ้โหนิดเดียวครับ
ทุกท่านเลย นะครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official และทางช่อง YouTube ตะกร้อ Official เกมที่ท่านผู้ชมกำลังชมครับลุงยืนคู่โจ้ครับ เจอกันกับทีมทีเด็ดทางด้านนนทัศน์แล้วก็โค้ชโอ๊ตเลวัตครับยืนอยู่ตรงกลาง เซิร์ฟฟรีสไตล์กระโดดได้ครับ
ไม่เวนักกีฬา
13 แต้ม
ครับสำคัญมากครับลูกนี้
11-10 ครับ มาลุงโอ้ย12ครับ เดี๋ยว ส่งแก๊สใช่ไหมโอ้ส่งแก๊ส เจ้าของร้านแก๊สนะฮะไม่ใช่ส่งแก๊ส เอาละครับ12-10 12-10ครับ เอาละไล่แล้วไล่แล้ว เกมหรือไม่เกมครับ12-10
เดียวพี่ลูกเดียวลูกเดียว
กดดันที่ใครครับมา ลุงไปแล้วโอ้โห เอาละครับเป็นคิวของอานนท์มั่ง
กดดันจากเกมเสิร์ฟได้หลายถ้าขาม แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมมาตำหนิเลย ผมก็หนีแหละ
เอาละครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟของนนท์มา เอากระโดดอีกแล้วครับโอ้ย เอ้ย เฉพาะ topspin บนมานี่ก็ถือว่าจะได้กดดันแล้วนะคือ
เนาะ ไม่ต้องกระโดดหรอก
จังหวะช่วงไปปลายเกมนี่อานนท์คิดอะไรอยู่ฮะ เห็นกระโดดก็อยากกระโดดด้วย
แต่ถ้าขามมาเมื่อกี้ก็มีโอกาสแต้มสูง
โอ้โห เอาเลยครับ เราก็คิดว่ามีแต่ทางด้าน
เดี๋ยวไม่เกมครับ
ลุงนี่บ้าพลังครับบ้าพลังยิ่งกว่าลุงอีกเอาละเกมลูกเกม เอาละเกมไปเลยครับ โอ้โห โอ้ด้วยเกมเสิร์ฟครับเอาชนะไปด้วยสกอร์13-10 แต้มครับ คว้าเงินรางวัลครับชนะทางด้านของอานนท์ครับแล้วก็โค้ชโอ๊ตเลวัตนะฮะ ทักนะฮะ สุดยอดมากๆครับกับเกมเสิร์ฟ ขอบคุณและสวัสดีครับ